ตอนนี้ครับเราอยู่ในบูธ HONDA นะครับผมในงาน MOTORSHOW ครั้งที่ 46 กับ EN1 นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นรถไฟฟ้านะครับรุ่นล่าสุดของทาง HONDA ครับซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการจำหน่ายนะครับผมในลักษณะ fleet นั่นเอง แต่ในปีนี้นะครับทาง HONDA ได้เจ้า EN1 เนี่ยมาจำหน่ายในลักษณะของตัวบุคคลนะครับผมซึ่งราคาค่าตัวของเจ้า EN1 นะครับผมจะอยู่ที่ราคา 1,199,000 บาทนั่นเองนะครับผมซึ่งถือว่ามีราคาน่าสนใจเลยทีเดียว ซึ่งมิติความแตกต่างของเจ้า EN1 กับตัว HRV รุ่นปกติอาจจะแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยนะครับผม โดยในส่วนของ EN1 เนี่ยจะมีความยาวมากกว่าตัว HRV อยู่ประมาณ 44 มิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็มีความเตี้ยใต้ท้องเนี่ยมากกว่า 45 มิลลิเมตรนั่นเองเมื่อเทียบกับตัว HRV รุ่นปกตินะครับผม ซึ่งตรงนี้ถือว่ามีความน่าสนใจตรงที่ว่าตัวรถไฟฟ้าของ HONDA คันนี้นะครับมากับขุมกำลังมอเตอร์เดี่ยวนะครับผมให้พลังแรงม้าอยู่ที่ 204 แรงม้ากับแรงบิดที่ 310 นิวตันเมตรนะครับผมซึ่งสามารถวิ่งได้ไกลถึง 500 กิโลเมตรนะครับตัวในส่วนของตัวแบตนะครับมากับแบตที่มีความจุขนาด 68.8 กิโลวัตต์ฮาวนะครับซึ่งสามารถชาร์จจาก 0 ถึง 80 นะครับได้ภายในเวลา 40 นาทีนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยเทียบกับเจ้า EN1 คันนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับนอกจากนี้ครับในเรื่องของภายในเนี่ยก็จะมีความแตกต่างจากในรุ่นปกติเยอะพอสมควรเลยทีเดียวเนื่องจากเป็นรถไฟฟ้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในว่ามีความน่าสนใจยังไงบ้างครับในส่วนของภายในนะครับของเจ้า EN1 เมื่อเทียบกับ HRV เนี่ยจะมีความแตกต่างอยู่หลายจุดใหญ่ๆนะครับผมโดยในหน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอขนาด 10.25 นิ้วนะครับผมซึ่งแสดงผลการทำงานต่างๆของระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมส่วนในหน้าจอตรงกลางจะเป็นหน้าจอขนาด 15.1 นิ้วนะครับซึ่งจะเป็นจอขนาดใหญ่ที่แสดงผลการทำงานต่างๆของตัวรถผ่านตรงนี้ทั้งหมดนะครับชุดเกียร์นะครับผมจากเดิมที่เป็นคันเกียร์นะครับได้ถูกเปลี่ยนเป็นปุ่มกดแทนนะครับผมซึ่งบริเวณนี้ก็จะเป็นการทำงานง่ายๆนะครับเป็นปุ่มกดก็จะมี D มี N มี P นะครับใช้งานไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับส่วนโหมดการขับขี่ก็จะมีให้เลือกอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะมีให้อย่างครบครันเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ ตัว Wireless Charging มีมาให้นะครับผมในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมก็จะมีการตกแต่งที่แตกต่างจากในตัว HRV คือเป็นเรื่องของโลโก้จะมากับโลโก้สีขาวดำนะครับผมส่วนระบบการใช้งานนะครับผมก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับตัว Adaptive จะควบคุมฐานด้านขวานี้ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นการควบคุมเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเสียงอะไรต่างๆ ตัวข้างหลังนี้ paddle shift ที่เราเห็นอยู่นี่จะเป็นตัวเรื่อง Cruise Mode นะครับผมในการใช้หน่วง มอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับผมตาม step ที่เราต้องการนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าการออกแบบโดยรวมเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากตัว HRV นะครับแต่จะมีเปลี่ยนใหญ่ๆคือเรื่องของหน้าจอ และก็ตัวชุดเกียร์ตรงนี้นะครับผม ส่วนตัวเบาะที่ให้มาก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมในคู่หน้านะครับทั้งสองฝั่งก็มีมาให้ส่วนหลังคานะครับผมก็จะเป็นหลังคาแบบธรรมดานะครับจะไม่มีซันรูฟเหมือนในตัว HRV ตัวท็อปนั่นเองนะครับผมนอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของการใช้ Ambient Light สีฟ้านะครับผมมาตามขอบประตูแล้วก็ตามตัวคอนโซลแล้วก็มีการเดินด้ายขาวฟ้านะครับผมซึ่งนั่นก็คือสิ่งแตกต่างจากในตัว HRV รุ่นปกติคร่าวๆนะครับผมแต่สิ่งที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดก็คือต้องอย่างที่ว่าช่วงล่างนะครับผมของ gravity ของตัวรถเนี่ยจะต่ำกว่าของตัว HRV ปกติถึง 45 มิลลิเมตรเนี่ยเพราะเนื่องจากตัวแบตเตอรี่เนี่ย อาจจะห้อยลงมาจากตัวรถเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ซึ่งอาจจะมองเห็นได้จากตัวชายประตูด้านล่างนะครับผมซึ่งตัวนี้คือข้อแตกต่างของเจ้า EN1 คันนี้นะครับผมแต่เรื่องของการใช้งานแล้วก็ประกันที่มีมาให้เนี่ยก็ถือว่ามาให้อย่างครบครันเลยทีเดียวครับผมและนี่คืออีกรุ่นหนึ่งนะครับจาก SUV นะครับผมที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับจากเจ้า Honda HR-V นะครับผมซึ่งในรุ่นนี้จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 949,000 บาท ถึงตัวท็อปอย่าง RS ซึ่งในรุ่นนี้ก็จะมากับขุมพลังไฮบริดนะครับ eHEV นะครับซึ่งตัวขุมพลังตัวนี้ให้พลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 131 แรงม้ากับแรงบิดสูงสุดที่ 253 นิวตันเมตรนะครับผมโดยเป็นการทำงานของเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับผมซึ่งมอเตอร์ตัวหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่ในการชาร์จแบตส่วนอีกตัวหนึ่งใช้ในการขับเคลื่อนนั่นเองนะครับผมซึ่งระบบไฮบริดของเจ้า Honda HR-V เนี่ยถือว่าเป็นระบบไฟฟ้าที่ค่อนข้างตอบโจทย์การใช้งานครับโดยอัตราสิ้นเปลืองของเจ้า Honda HR-V อยู่ประมาณ 20 กิโลเมตร ต่อลิตรเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็น เรื่องของความประหยัดแล้วก็การขี่ที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับผมซึ่งนอกจากนี้ในรุ่นที่เราเห็นอยู่รุ่นนี้นะครับผมจะเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษ Mugen นะครับผมซึ่งมากับออปชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหรือพรมรวมถึงคิ้วกันโคลงนะครับและออปชันต่างๆนะครับรวมมูลค่ากว่า 300,000 บาทเลยทีเดียวสำหรับผู้ที่ต้องการติดตัว HR-V ให้เป็น Mugen นะครับเพราะเขาสามารถติดต่อได้ในงานนี้เช่นเดียวกันนะครับส่วนในแคมเปญของเจ้า HR-V คันนี้นะครับผมก็จะมาพร้อมในเรื่องของการดูแลตัวรถนะครับผมระยะเวลา 3 ปีนะครับดูแลเรื่องของระบบไฮบริด 5 ปี แล้วก็รวมถึงเรื่องแบต 10 ปีนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ให้ความมั่นใจกับผู้ใช้ได้ดีอย่างดีสำหรับในเรื่องของตัว อุปกรณ์ไฮบริดที่มีมาให้นั่นเองนะครับผมส่วนในเรื่องของฟังก์ชันภายในนะครับผมก็ถือว่ามีมาให้อย่างครบครันเช่นเดียวกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบ Honda Sensing ครับที่ให้ความปลอดภัยนะครับผมรอบคันนะครับผมหรือ ADAS ต่างๆเนี่ยที่มีมาให้ในระบบก็มีมาให้อย่างครบเลยนะครับผมในส่วนของภายในนะครับของเจ้า Honda HR-V เนี่ยก็มีมาแบบครบครันเลยอยู่แล้วนะครับเรื่องดีไซน์หรือความสะดวกสบายเนี่ยในรุ่นใหม่นะครับมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของคอนโซลกลางนะครับผมให้มีช่องเก็บสัมภาระเพิ่มขึ้นเวนี้นะครับผมซึ่งจะแตกต่าง ซึ่งตัวการปรับเปลี่ยนเนี่ยตั้งแต่ตัว Minor Change ปี 2025 นะครับก็จะมีการเพิ่มตรงนี้มาในรุ่น Minor Change นั่นเองนะครับผม Wireless Charging มีมาให้นะครับผมเบรกมือไฟฟ้านะครับระบบช่วยเหลือต่างๆเนี่ยมีมาให้อย่างครบครันอยู่แล้วนะครับผมและนอกจากนี้ในรุ่นนี้ก็จะมีในเรื่องของ Cruise Mode อย่างที่เคยกล่าวไปครับอยู่หลังพวงมาลัยเป็น Paddle Shift ตัวนี้นะครับผมส่วนเรื่องระบบควบคุมนะครับผม Adaptive ต่างๆ ก็จะคุมด้านขวานี้นะครับผม และส่วนในเรื่องของจอนะครับ จอตรงกลางนี่จะเป็นขนาด 7 นิ้วนะครับ ส่วนจอตรงกลางนี้จะเป็น 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และเป็น Android ไร้สายแบบ wireless นั่นเองนะครับ ก็มีมาให้อย่างครบครันนั่นเองเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามีมาให้นะครับผมและอย่างที่มาบอกครับรุ่นนี้เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับของ Mugen ก็จะมีเรื่องของพรม Mugen มาให้ด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับในรุ่นที่เราเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นรุ่น EL นะครับหรือรุ่นรองท็อปนั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่ามีมาให้ค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งในรุ่นนี้อย่างที่บอกนะครับมากับชุดแต่ง Mugen นะครับผมก็เลยมีเรื่องของสปอยเลอร์หลังนะครับผมมาให้ด้วยของ Mugen นะครับผมนอกจากนี้ก็มีducktail นะครับตรงกลางเป็นหางหลังท้ายนะครับตูดเป็ดเนี่ยก็เป็นของ Mugen เช่นเดียวกัน แล้วนอกจากนี้ก็มีสเกิร์ตรอบคันนะครับผมรอบคันเลยเนี่ยเป็นของ Mugen รวมถึง rain guard ตัวกันฝนนะครับผมที่ตรงบริเวณขอบกระจกเนี่ยก็เป็นของ Mugen เช่นเดียวกัน ซึ่งในชุดแต่ง Mugen ทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยที่เรากล่าวไปตอนแรกนะครับจะมีราคารวมกันประมาณ 38,000 บาทนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการสนใจแต่งเจ้า HRV ให้เป็น Mugen ทั้งคันนะครับผมก็สามารถเลือกใช้บริการตรงนี้ได้กับทางเซลล์ในงานบูธของ HONDA ในงานนี้นะครับผม ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับผมของเจ้า HONDA HR-V นะครับสำหรับผู้ที่ซื้อในวันนี้นะครับจะมีให้เลือกอยู่ 2 รูปแบบคือ Double Smile Plus นะครับผ่อนเริ่มต้นที่ 7,195 บาทต่อเดือน พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 และรับประกันแบตเตอรี่นานถึง 10 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับผมหรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษเพียง 1.69 นะครับผมพร้อมกับรับ Honda Exclusive Care นะครับและบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 15,000 บาทสำหรับผู้ที่จองรถ Honda HR-V ในงานครั้งนี้นะครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของ Mugen อย่างที่เราได้กล่าวไปตอนแรกนะครับสำหรับผู้ที่สนใจชุดแต่ง Mugen รอบคันนะครับผม ก็สามารถเพิ่มเติมในแพ็กเกจได้นะครับผมซึ่งก็สามารถเอาไปรวมกับการขอทางธนาคารในการกู้เพื่อซื้อรถได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแคมเปญที่ทาง HONDA จัดมาให้ผู้รัก HONDA อย่างแท้จริงนะครับผม และอีกหนึ่งโปรโมชั่นที่น่าสนใจในงานนี้นะครับผมกับ Honda City รุ่นใหม่นะครับผมซึ่งในรุ่นนี้ก็มีการปรับโฉมมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับให้มีความดุดันมากยิ่งขึ้นด้วยการเสริมเรื่องครีบนะครับผมในด้านหน้านะครับแล้วก็มีปรับเปลี่ยนอีกนิดหน่อยนะครับผมในเจ้า City ตัวรุ่นนี้นะครับผมซึ่งในรุ่นนี้จะบอกว่ามี 2 เครื่องยนต์นะครับผมในเครื่องยนต์ตัวเทอร์โบ 1.0 ลิตรเทอร์โบนะครับ 122 แรงม้านะครับผมกับอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรุ่น HEV เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรนะครับผมความงามพวกมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งให้แรงบิดสูงสุด 253 นิวตันเมตรนะครับผมซึ่งทั้งสองตัวนี้ก็ถือว่ามีความโดดเด่นในเรื่องการใช้งานด้วยระบบเกียร์ CVT และเกียร์ eCVT นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งขวัญใจของผู้ใช้รถ HONDA นะครับด้วยรถที่มีสมรรถนะสูงในราคาที่ย่อมเยานะครับผมโดยตัวเริ่มต้นนะครับของตัว City จะเริ่มต้นที่มัน 599,000 บาท และส่วนตัวเริ่มต้นของตัว HEV อยู่ที่มัน 729,000 บาทนะครับผมโดยทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับผมก็จะมีในเรื่องของโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะครับผม 0%นะครับสำหรับคนที่จองในงานนี้ครับหรือดอกเบี้ยพิเศษ 2.2%นะครับแล้วนอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของตัว Double Smile Plus นะครับผมที่เริ่มผ่อนเพียงแค่ 7,130 บาทเท่านั้นต่อเดือนนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันหรือโปรโมชั่นนะครับผมที่ทาง HONDA มอบให้ลูกค้าที่มาจองในงาน MOTORSHOW ครั้งนี้นั่นเอง แล้วมาดูกับอีกรุ่นหนึ่งนะครับกับเจ้า Honda Accord eHEV นะครับส่วนในรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นพรีเมียมของรถซีดานของทาง Honda นั่นเองนะครับผมโดยในเจ้า Honda Accord นะครับผมมากับขุมพลังไฮบริดนะครับกับเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรนั่นเองนะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับผมอย่างที่เคยกล่าวว่าตัวหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่การปั่นไฟตัวหนึ่งทำในการขับเคลื่อนนะครับผมให้พลังแรงม้าสูงสุดที่ 207 แรงม้ากับแรงบิดสูงสุดที่ 335 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับผมโดยระบบการทำงานของ Honda นะครับค่อนข้างจะน่าประทับใจเลยทีเดียวเรื่องของความประหยัดซึ่งสามารถทำระยะความประหยัดเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองได้มากกว่า 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ซึ่งนอกจากนี้นะครับผมในตัวการขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริดเนี่ยก็จะทำงานอย่างสม่ำเสมอและ smooth นะครับโดยการใช้ parallel และซีรีส์นะครับผมในการขับเคลื่อนระบบไฮบริดนะครับโดยในการขับเคลื่อนปกติที่ช้าๆเนี่ยรถจะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมแต่เมื่อเราใช้ความเร็วสูงขึ้นนะครับรถจะทำงานร่วมระหว่างเครื่องยนต์และไฟฟ้านะครับผมแต่ในความเร็วสูงมากๆเนี่ยจะเปลี่ยนมากลับมาทำงานด้วยเครื่องยนต์เพียงอย่างเดียวนั่นเองครับซึ่งทำให้เกิดความประหยัดแล้วก็ความแรงที่คุ้มค่าและสมเหตุสมผลสำหรับเจ้า Honda Accord คันนี้นะครับผมซึ่งนอกจากในเรื่องของตัวระบบ Honda eHEV ที่มีให้มาเนี่ยในเรื่องของความ smooth และความประหยัดแล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของเทคโนโลยีอย่างไฟหน้าแบบ Sequential นะครับผมซึ่งจะแสดงออกมาในการขับขี่นะครับผมซึ่งเวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยไฟเลี้ยวก็จะมีการวิ่งเป็นเม็ดนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ในเจ้า Honda Accord รุ่นใหม่นั่นเองนะครับผมในส่วนภายในก็จะมีการนำในเรื่องของ Honda Sensing นะครับระบบความปลอดภัยเนี่ยมีให้ในทุกรุ่นย่อยนะครับผมแล้วแต่รุ่นล่างถึงรุ่นท็อปนั่นเองนะครับผมและนอกจากนี้นะครับในส่วนของภายในเนี่ยก็จะมีการตกแต่งพิเศษ และมีออปชันของ Google Built-in นะครับผมมาช่วยเหลือเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในของเจ้า Honda Accord นะครับว่ามีความน่าสนใจยังไงบ้างครับผมในส่วนของภายในของเจ้า Honda Accord นะครับผมว่ามีความพรีเมียมค่อนข้างมากนะครับในการออกแบบดีไซน์ภายในต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวช่องแอร์นะครับที่มีการเล่นเหมือนลายฉลุนะครับผมที่ให้ความหรูหราให้กับตัวรถเป็นอย่างดี นอกจากนี้อย่างที่บอกนะครับเจ้า Honda ตัวนี้มากับระบบพิเศษนะครับผมซึ่งสามารถควบคุมผู้สั่งการใช้งานเนี่ยล็อกได้ถึง 4 ตำแหน่งเลยทีเดียว โดยเราสามารถเซตในเรื่องของแอร์นะครับตำแหน่งพวงมาลัยเนี่ยได้ผ่านทาง Google Built-in ซึ่งอยู่ในคอนชันตรงนี้นะครับผมและนอกจากนี้ใน Honda Accord ใหม่เนี่ยจะมาพร้อมกับ Google Built-in ที่จะรองรับเรื่อง Google Map หรือ Google Assist นะครับผมซึ่งสามารถใช้คำสั่งเสียงในการสั่ง Google ได้อีกต่างหากนะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่ามีความชาญฉลาด ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับผมจะมาพร้อมเครื่องเสียงของ Bose นะครับผมรอบคันเลยทีเดียวนะครับซึ่งให้สุนทรียภาพของเครื่องเสียงได้เป็นอย่างดีเนื่องนอกจากนี้ครับในตัวของเบาะผู้ขับขี่นะครับผู้นั่งเนี่ยจะมีเรื่องของ Welcome Seat นะครับเวลาเราเปิดประตูหรือเวลาเราลงจากรถเนี่ยตัวเบาะจะมีการเลื่อนให้ผู้ขับขี่กว้างขึ้นนะครับเพื่อให้การก้าวลงจากรถเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเพราะ memory อีก2ตำแหน่งครับตัวเบาะจะเป็นเบาะปรับ8ทิศทางนั่นเองครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมก็จะเป็นดีไซน์ค่อนข้างสวยงามนะครับผมแล้วก็ไม่มีเรื่องของ Paddle Shift นะครับที่ทำหน้าที่ในการ curve mode ของการหน่วงมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองอยู่ให้ตรงนี้นะครับผมในเจ้า Honda Accord ทุกรุ่นเนี่ยจะมาระบบ Sensing นะครับรุ่นล่างจนรุ่นท็อปนะครับก็มีมาให้แล้วนะครับผมซึ่งเรื่องระบบความปลอดภัยเนี่ยของ Honda เนี่ยหมดห่วงอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ Honda Lane Watch นะครับผมอยู่บริเวณ ไฟของตัว ไฟเลี้ยวด้านซ้ายนี้นะครับผมในการเปิดเวลาไฟเลี้ยวเนี่ยเราสามารถกดสั่งปิดได้จากด้านนี้นั่นเองนะครับจะมีจอแสดงผล จากด้านซ้ายนะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนั่นเอง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยผู้ใช้งานนะครับในเรื่องของฟังก์ชันที่มีให้นะไม่ว่าที่วางแก้วหรือ wireless charging เนี่ยก็มีมาให้อย่างปกตินะครับผมโหมดการขับขี่จะมีหลากหลายรูปแบบมี Eco นะครับ Normal Sport แล้วก็จะมี EV มาให้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถกดใช้จากคอนโซลตรงกลางนี้ได้นะครับผมเบรกมือไฟฟ้ามีให้ Auto Hold มีให้นะครับผมในเบาะคู่หน้าเนี่ยก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนั่นเองนะครับผมก็ถือว่ามีความสะดวกสบายและความล้ำสมัยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว และนอกจากนี้นะครับในเรื่องของ Ambient Light นะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งหัวใจสำคัญของเจ้า Honda Accord ใหม่นี้นะครับผมซึ่งตัว Ambient Light เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายรูปแบบนะครับตามสีของหน้าจอ ซึ่งต้องเป็นฟังก์ชันในการเปิดเข้าไปในหน้าจอ ซึ่งในงานนี้เขาไม่ได้เปิด ให้เราสามารถใช้ระบบตรงนี้ได้นะครับเราไม่สามารถโชว์ตรงนี้ได้ ซึ่งตรงนี้ก็จะมี Ambient Light ถึง 256 เฉดสี ในการปรับตามความพอใจของผู้ใช้งานนั่นเองนะครับ นี่ครับผมกับ Honda Civic นะครับผมหนึ่งในขวัญใจรถของวัยรุ่นนะครับผมที่มากับขุมพลังให้เลือกอยู่ 2 รูปแบบนะครับกับ Honda Turbo นะครับ 1.5 ลิตร Turbo ซึ่งให้พลังม้าที่ 174 แรงม้า กับแรงบิดที่ 240 นิวตันเมตรนะครับผมและกับอีกรุ่นหนึ่งนะครับกับขุมพลัง HEV นะครับไฮบริดนั่นเองนะครับผมซึ่งให้พลังบิดที่ 315 นิวตันเมตรนะครับผมซึ่ง 2 เครื่องยนต์นี้ถือว่าได้ในเรื่องของพลังเรื่องการขับขี่ที่สมรรถนะที่ค่อนข้างดี รวมไปถึงเรื่องของความประหยัดนะครับผมที่สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้มากกว่า 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งขวัญใจของวัยรุ่นชาวไทยเลยทีเดียวกับ Honda Civic นะครับผม โดยในตัวนี้ครับเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 900,000 กว่าบาทนะครับจนถึงล้านกว่าบาทนั่นเองนะครับผมโดยในส่วนของโปรโมชั่นนะครับมาพร้อมกับดอกเบี้ย 0%นะครับหรือผ่อนชำระนะครับผม 1.99% นะครับผม เพียงแค่ 7,403 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้ค่อนข้างดี ในส่วนของเรื่องของประกันของแบตเตอรี่นะครับผมของ Honda HR-V เนี่ยทาง Honda รองรับแบตเตอรี่นานถึง 10 ปีเลยทีเดียว แล้วนอกจากนี้เรื่องของระบบตัวไฮบริดเนี่ยก็รองรับถึง 5 ปีนะครับผมซึ่งถือว่าให้ความคุ้มค่าในเรื่องของการใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว หลังจากที่เราได้พาชมรถรุ่นต่างๆในบูธของ Honda ในวันนี้นะครับผมก็ถือว่ามีรถให้เลือกหลากหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารถไฮบริดแล้วก็รวมถึงเครื่องพลังสันดาปอย่างเทอร์โบนะครับผมก็มีมาให้เลือกสรรสำหรับผู้ที่ต้องการใช้งานในหลากหลายรูปแบบนะครับผมนอกจากนี้นะครับผม Honda ก็ยังมีตัว City ตกแต่งพิเศษของรุ่น Diavel นะครับผมซึ่งจะมีจำกัดเพียงแค่ 1,000 คันกับราคาค่าตัวอยู่ที่ 829,000 บาทนะครับผมซึ่งนี่ถือว่าเป็นรุ่นพิเศษที่ทาง Honda ทำออกมาในงานนี้เท่านั้นนะครับผมซึ่งมากับชุดแต่งรอบคันที่มีความสปอร์ตและดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นกว่าใน Honda City ปกตินั่นเองนะครับผมซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่สนใจครับสำหรับคนที่ต้องการมาชมตัวจริงไม่ว่าจะเป็น EN1 นะครับผมรถไฟฟ้าทาง Honda ที่เพิ่งเปิดตัวในการจำหน่ายอย่างเป็นทางการให้คนทั่วไปนะครับหรือจะเป็นเรื่องของ Honda HRV ตัวใหม่นะครับผมรวมถึงชุดแต่ง Mugen นะครับผมที่ถูกเอามาจำหน่ายให้กับ Honda HR-V นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนี่ยให้ผู้ที่สนใจรวมถึง City คันนี้นะครับผมที่มากับการตกแต่งพิเศษเนี่ยก็ถือว่าเป็นความน่าสนใจในงานนี้ของ Honda ค่อนข้างมากเลยทีเดียว สามารถเข้ามารับชมตัวจริงได้ในบูธ Honda นะครับตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคมถึงวันที่ 6 เมษายนนี้นะครับที่ Impact เมืองทองอารีนาแห่งนี้นะครับผมไว้มาเจอกันครับผม
สำหรับงาน MOTORSHOW 2025 ในปีนี้นะคะ ทางบูธ HONDA ค่ะ ยังคงตอกย้ำความแข็งแกร่งของแบรนด์นะคะ โดยการนำเสนอค่ะ รถในหลากหลายผลิตภัณฑ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ค่ะ รถจักรยานยนต์นะคะ เครื่องยนต์อเนกประสงค์หรือ Power Product ค่ะ ทั้งนี้นะคะได้จัดแสดงเป็นโซนต่างๆนะคะ ให้ลูกค้าเลือกรับชมได้ตามความสนใจค่ะ และในส่วนของรถยนต์นะคะ เราได้ให้ความสำคัญค่ะ กับการสร้างประสบการณ์ที่ดีกับลูกค้าเสมอมานะคะ และในปีนี้นะคะเราจะมีการเปิดตัวแบรนด์แคมเปญตัวใหม่ค่ะ ที่ชื่อว่า Where the Drive Means More นะคะคือเราเชื่อว่าชีวิตของลูกค้าค่ะ สามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้อีกไปได้สุดนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ของ HONDA และการบริการจาก HONDA ด้วยค่ะ แล้วก็นะคะเรามองว่ารถยนต์ค่ะไม่เป็นเพียงแค่ยานพาหนะค่ะ แต่จะเป็นดั่งเพื่อนคู่ใจนะคะที่ไว้วางใจได้ค่ะ ที่พร้อมจะขับเคลื่อนนะคะ สร้างแรงบันดาลใจนะคะ ให้ไปต่อได้อีกค่ะ แล้วก็เราจะสอดแทรกนะคะคอนเซปต์นี้ค่ะไปทุกๆกิจกรรมของ HONDA นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ ติดตามรับชมกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ ค่ะในส่วนของไฮไลท์ของงาน MOTORSHOW ในครั้งนี้นะคะ เรามาพร้อมกับขุมพลังที่หลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขุมพลังไฟฟ้า ขุมพลัง eHEV Full Hybrid นะคะ แล้วก็ขุมพลังเทอร์โบด้วยนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อให้เลือกซื้อกันได้ตามความสนใจเลยนะคะค่ะ แล้วก็รุ่นที่เป็นไฮไลท์ของเราในวันนี้เลยค่ะ เริ่มจาก Honda EN1 นะคะ SUV ขุมพลังไฟฟ้า 100% ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกของเรานะคะที่ HONDA เปิดตัวนะคะ รับจองแล้วก็จำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับราคาพิเศษนะคะ 1,199,000 บาทค่ะ ค่ะ Honda EV1 นะคะก็จะเป็นรถ EV รุ่นแรกของ HONDA ที่มาพร้อมกับความอุ่นใจค่ะ พร้อมโชว์รูมนะคะที่ให้บริการทั่วประเทศนะคะ อีกทั้งนะคะอุ่นใจกับการรับประกันต่างๆค่ะ มาพร้อมกับการรับประกันแบตเตอรี่ EV นะคะ และอุปกรณ์ขับเคลื่อน EV เป็นระยะทาง 160,000 กิโลหรือ 8 ปีนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับฟรีค่ะ Home Charger นะคะ พร้อมการติดตั้งค่ะ อีกทั้งนะคะสายชาร์จแบบพกพาค่ะ นอกจากนั้นแล้วค่ะ ก็ยังมีในส่วนของการขยายการรับประกันตัวรถใหม่ด้วยนะคะ เป็น 5 ปี 140,000 กิโลค่ะ นะคะ นอกจากนั้นยังมีความอุ่นใจไปกับ 24 hour roadside assist นะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ใช้งานค่ะ รถนะคะซ่อมบำรุงนะคะ ก็ฟรีนะคะในส่วนของค่าแรงนะคะ แล้วก็ค่าอะไหล่อีก 5 ปี 100,000 กิโลค่ะสำหรับท่านลูกค้านะคะ สามารถที่จะจองนะคะ แล้วก็ ผ่อนในดอกเบี้ยเพียง 1.69% สำหรับลูกค้า HONDA นะคะ อีกทั้งยังฟรีประกันชั้น 1 ด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะจองวันนี้ถึงวันที่ 7 เมษายนค่ะ แล้วก็รับมอบรถนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนถึง 31 กรกฎาคมนี้ค่ะ